ค่ะมื้อนี้คุณสจเนาะค่ะสจเขียวเพิ่นมาเยี่ยมสวนแม่เพ็ญด้วยค่ะ เป็นเกียรติอย่างมากเลย ดีใจหลายเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาชมสวนของแม่เพ็ญไอ้เพิ่นก็เลี้ยงงัวสจเลี้ยงงัวหยังค่ะ
เลี้ยงเอ่อผสมค่ะ ลูกผสมค่ะทั้งอยากได้งัวงาม <laughs> ทั้งบ่อยากได้งัวแพงไหมค่ะ
จ้า จ้า
อ่าคิดไว้สัก
เพราะว่าเฮาก็ลดต้นทุนแม่นบ่ค่ะ
แมนค่ะลดต้นทุนค่ะอีกสักสองปีสามปีพุ่นละค่ะจังสิเป็นเลือดร้อย
จ้า
ค่ะ แต่ว่าก็บ่ซีเรียสดอกค่ะอ่าหนึ่งก็เป็นเกษตรกรหัดใหม่เอ่อมามามาขอความรู้จากแม่เพ็ญนี่แหละค่ะ
จ้า จ้ามันก็มีประสบการณ์พื้นบ้านเฮานี่ล่ะค่ะที่แนะนำเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แต่แต่ความดูสิบ่ซ้ำแม่เพ็ญดอก
แต่ว่ามันบ่แม่นดอกค่ะ แบบว่าสิ่งแวดล้อมบังคับเฮาเด้
ก็มา
กันต่อไปสจกะกะสิดูคือกัน เพราะว่าคันมีหญ้าคันมีงัวมันก็ต้องเฮ็ดแม่ค่ะ
มาต้องเฮ็ด <laughs> แม่นค่ะอีหลีค่ะแม่นค่ะ
แรกนั่นแนะนำลูกค้าว่าสองเดือนขึ้น
อืม
บ้านนี้พื้นที่บางที่มันบำรุงบ่คือกันแม่นบ่
มันบ่คือกัน อืมอืมอืม
ผู้ใดบำรุงได้มันก็ฝากไปอีกบ้านลูกค้าเลยโทรมาว่า
มันอัว อ่า
ไอ้แม่เพ็ญสองเดือนกว่าโอ้สองเดือนแล้ว ผมตัดคือตายอยู่เพิ่นว่าแม่
อืมค่ะอืม
ก็ถือว่าเพิ่นบำรุงได้แม่นบ่ค่ะ มันสิอ่อนกว่าของเฮาไปอีกแม่ค่ะเว้าง่ายๆแม่น
อืม อืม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 ค่ะเขาก็คิดว่าคักแล้วสองเดือนอ่า
อ่ะตอนมาตัดสองเดือนห้วยตายเป็นเวิ้งเลยแล้วได้มาสามใหม่เลย
อืมค่ะ โอ้ยช่างสังเกตเนาะ
มันกับประสบการณ์ของเฮานี่
อันนี้ยายัง
อันนี้หญ้าธรรมชาติค่ะ
อ่ามันเป็นอีหยัง
เขาเอิ้นหญ้าอีหยังแล้วนี่ นี่มีตะไคร้หอมปลูกบ่ค่ะนี่มีอยู่เด้
โอ้
คันอยากไปปลูกก็ปลูกได้นี่
เออเอาเอาเก็บไว้ นี่นะเก็บไว้เน็บไว้ให้
จ้า
นี่ย่านก็ดู
เพราะว่าเอาไปนี่ไว้เวลาเฮาไอ้ ซุมื้อนี่คือสิบ่ใส่ดอกแบบว่าจูดเนาะ จูดไฟไหม เพราะว่ามันใส่ไฟแล้วแม่นบ่ล่ะ
บอแต่ว่าชัวดีเอาไปซื้อไปเน็บไว้แถวคอกกันล่ะ
แม่นี่เอาไปปลูก
ค่ะ
ลูกชายเพิ่นนั่นสั่งมาเพิ่นบอกหมู่เพิ่นเอามาให้ปลูกไว้
อืม
มื้อนั้นก็ส่งไปลูกค้านำเพิ่นอยากได้
ตะกี้มีมีอันกอหนึ่งอยู่อั่นข้างคอกงัวเก่าพ่อผู้ใดก็มาขอผู้ใดก็มาขอค่ะ
จ้า
มันใช่เลยเนี่ยกินมันใช่เลยเนี่ย ผู้ใดเขามาขอ
อันนี้อันนี้เป็นท้ายเขื่อนค่ะนี่
อืม
อันนี้ท้ายเขื่อนนี่ก็แม่นท้ายเขื่อน
โอ้สะออน
เฮาว่าเนี่ยตัดเบิ่งเนี่ยมันแตกขึ้นมาอีกล่ะหญ้าหวานหน้าเพิ่นมาปลูก
ค่ะ
มันเป็นทีของพ่อแม่
จ้า อืมค่ะ
เลาะห้วย อยากว่าขอโครงการเพิ่นอยู่ว่าให้มาคูขวดไอ้ ห้วยแม่ค่ะ มันเพราะว่ามันหลายปีเนาะน้ำไหลมามันอั้นขึ้นอั้นขึ้นแม่ค่ะ
อืมอืมอืม พี่น้องที่อยู่ข้างให้ข้างหน้าเพิ่นโอเคบ่
จ้า
อืมเวลามาเนาะ
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็ว่าอยู่เพราะว่าตกน้ำนี่มามันสิบ่มีน้ำแม้แต่งัวก็ลงกินก็บ่อยากมีน้ำแม่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าไอ้นายกเพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าคันหาลายเซ็นคนข้างกันได้บ่มีปัญหาแล้วว่า
เอาอีหลีค่ะคือคือจริงๆแล้วเขาอยากมาลงมาทำอยู่แต่ว่าถ้าพื้นที่ไหนมีปัญหาเขาก็อยากเอาหนี
แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่
ค่ะ เพราะว่าเพราะว่า ความเดือดร้อนของคนมันก็มีหลายหม่องค่ะแต่ว่านี่ห้องมันตื่นเขินแห้งแล้วค่ะนี่
จ้ะ จ้ะตื่นเลยค่ะ
อืม อ่า
ปีนี้บ่ได้
มันโดนปีแล้ว
ได้เอาโซลาร์เซลล์แล่นลงมาเลย เพราะว่ามันสูบแล้วมันบกไหมค่ะ
ถูกแล้วมันน้ำมันหน่อยเห็นบ่ค่ะ
แม่นคันเฮาสิสูบเบิดทางนั้นเพิ่นปล่อยงัวเพิ่นก็สิบ่ได้กินเนาะ ก็เลยเออ เอาทางนี้ก็ลงมาแต่ว่าเฮาก็ลงมาแล้วว่าฝนก็ตกมาเลย
ค่ะ ใส่ฝนอะไรเนี่ย โอ้มันค่ะสะออน
จ้ะ
นี่นี่เรื่องเนาะความแตกต่างของมันนี่เนาะ
แม่นค่ะ
อ่า มันก็สิอัวกว่ามันก็สินิ่มกว่าอ่อนกว่าค่ะแม่ค่ะ
อ่อนอัวกลัว ลำต้นก็แตกต่างกันใบก็แตกต่างกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าบ่ซีเรียสการออกดอกบ่เป็นหยัง
อืม
แต่ว่าแม่เพ็ญก็อธิบายลูกค้าฟังอันนี้มันปลูกช่วง แต่ว่ามันเป็นดอกหลายเดือนเด้สอจอ
ค่ะ อืมค่ะ
พฤศจิกาธันวามกรามีนายังออกดอกอยู่
ว่าไงคือฤดูเขาเฮาอะไรบ่ค่ะฤดูเกี่ยวเขาเฮาอ่ะ
แมนแมน แมนฤดูเขาเลย วันเถาะ ขันเฮาบ่จงไว้โดนตัดตัดไปบ่อยมันแก่กับบ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาคือเก่าไหมค่ะ
ค่ะ
นี่เด็กค่ะนี่ถ้าค่านี่ไปปลูกนะลูกแก้วค่ะ
ป้ายังไง
ไปฟังเลย
ยังกินได้ทัน
บ่ทันแล้วค่ะเฮาก็ตัดให้ลูกค้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า โอ
นี่
้
ซ้ำนี่ก็ซับได้สบายเลยเนี่ย
อ่า
กำลังขึ้นมาใหม่เห็นบ่ บาดนี้วิธีตัดนั่น แม่เพ็ญก็เอา
เอ๊ะเฮาอ่อน
แนวตัดหวายไหมค่ะ เห็นบออันที่เพิ่นซื้อมาตัดหวายอยู่ใส่ป่ะ พ่อเพิ่นเอาไว้ใส่บุเดี๋ยวสิ
ตับตำทำไหนอ่ะ
โอ้ยจำดินเลยแล้วค่ะ
โอ้เอว่าตำดิน
ตัดได้ลุ่มแห้งดีเลย
บางคลิปเพิ่นว่าให้จงไว้ขอหนึ่ง
บอค่ะ
ใช่ป่ะ
ขันโจ้งคอนึงมันกับโป่งคอนึงขึ้นมาเลยเด้
อ๋อขอเสียของมันก็คือมันก็จะมันก็จะมันก็จะ
ว่าเพื่อนช่วงนั้น
ขึ้นคนเทละเทละขอเทละขอ
แมนแมนค่ะ สมมุติว่าขอหนึ่งปุ๊บนี่เฮาจงไว้มันสิมาโป่งพี่ได้บัดนี้
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะค่ะ
ต่อไปก็มาขอหนึ่งแม่นบ่
อ๋อมันก็สิแมงค่ะแมง
มันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆจังซี่แม่ค่ะ
เออเออเออ
ก็เลยบอกว่าถ้าเฮาบ่จงเครื่องตัดดีที่สุดเลย
แล้วจงเฮ็ด
ปลูกนี่
อ๋อ
เครื่องตัดถุยดินถุยดินคือเฮาตัดหญ้าธรรมชาติมันสิแทงขึ้นมาตาราง
ค่ะ อืม
แต่เพ่นเฮ็ดเบิ่งล่ะเด้
อ่าอ่าอ่าหมายถึงว่าถ้าเขาบ่ต้องการเอา
แมนค่ะคือเฮาเอาระดับเดียว
ท่อนพันธุ์ที่มันอ่า อ่าอ่า
ว่าง่ายๆ
อ่า
บาดนี้ผู้นึงตัด ผู้นึงกับปลายลุงปลายลุงเวลานั่นก็ยังเฮาจังเก็บเอา
ค่ะ
แม่นมันสิบ่เสมอกันเฮาก็จังเรียบเรียงเอาแม่ค่ะ มันก็สิได้ไวพร้อม
อื ค่อยมีสอบ
บาดนี้เวลามันแตกขึ้นมามันแตกมาตะบืนเด้
สำหรับคนที่เลี้ยงวัวจริงๆไม่ต้องการท่อนพันธุ์
แมน แมนแมนค่ะ
ค่ะ อ่า
เอาระดับเดียวมันสิดีที่สุดเลย
อืมอืมอืม
คันสิว่าจงไว้ข้อหนึ่งนี่มันสิมาปงข้อหนึ่งแม่นบ่ค่ะนี่
ค่ะ
จงไว้สมมุติว่าตัดนี่จงไว้ข้อหนึ่งแม่นบ่
อ่าอ่าอ่า มันก็จะสิเริ่มใหม่อีกค่ะ
บาดนี้ข้อหนึ่งห้าหน้ามากกับข้อหนึ่งมันสิสูงไปเรื่อยๆนี่ล่ะ
อืมอืมอืมค่ะ ถามว่าปงบ่ปงแน่นอนเกิดแน่นอนบ่ตาย
ปงแน่นอนเกิดแน่นอนบ่ตาย
แต่ว่าข้างล่างคุณจะกินบ่ได้
แมนข้างล่างมันมันแบบว่ามันมันเขินขึ้นมาเรื่อยๆแม่ค่ะมันสูงอันนี้ปลูกแต่ตอแรกนี่บ่ทันได้ปลูกใหม่อยู่นี่
<coughs> อ่าอ่าอ่า อ๋อ
บ่แม่นสี่สามปีนี่บ่ค่ะ
ค่ะโอ้บ่ทันบ่ทันได้บ่ทันได้เหน็บใหม่บ่ทันได้เหน็บ
นี่ล่ะ แม่นนี่ล่ะนี่ค่ะนี่ลักษณะมันสิเป็นจังซี่เลย
โอ้ ค่ะเออขั้นว่าสามปีถือว่าเพี้ยนดีเลยค่ะ
นี่ล่ะนี่สามปีนี่วันเถอะ
เพราะว่าเพราะว่ากอมันยังไงอยู่ไหมค่ะ
จ้า
อืม
เห็นบ่
โอ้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 
ใส่แนวตัดหวายตัดแล้วนอมันจะบ่เสีย
แนวตัดหวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เพ็ญสิไปหาไอ้นี่เห็นบ่
เดี๋ยวนะคะทดสอบการตัด
เห็นบ่ เอาเกียร์ปุ๊บมันมันมันตัวนี่มันก็สวยเนาะก็เสียดายแม่นบ่
ค่ะค่ะ อ่า
น่ะมันก็ตัดนี่ เห็นบ่ ถึงมันก็ซ่าอยู่แต่ว่า
อ่าฮะ
น่ะเห็นบ่ ว่าซ่ากะไว้ก็มีดนะค่ะเว้าง่ายๆ
อ่า
เห็นบ่ มันก็สิตัดเลย
อืม
มันก็สิแบบว่านอมันสิบ่เสียอันนี้คือเฮาย้อนแบบว่าเฮาเอาพันธุ์เว้าง่ายๆ
ค่ะย้อนออกอ่าอ่าอ่าค่ะ
คือเฮาจงนอ
ตัวใดมันอ่อนอยู่ก็เลี้ยงไปก่อน
แม่นค่ะคือเฮาสิเอาแต่ตัวแก่ก่อนจังซี่นะค่ะเห็นบ่
ค่ะค่ะ อ๋อสำหรับคนที่อยากได้ต่อพันธุ์นะคะ
นี่ นี่ค่ะ
วิธีการตัด
นี่ค่ะ
อ่า
นี่แหละค่ะ มันก็สิสวยแม่นบ่ค่ะนอนี่ก็เหลือนอนี่ก็เหลือ
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อ
เดี๋ยวนี้ค่ะ
ข้อดีของมันก็คือบ่บ่ไปกระทบ
นี่ค่ะ แม่นค่ะเห็นบ่ค่ะตัวนี้ก็สวยคือเก่า
ลำอื่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราใส่มีดสับบางทีมันก็ไปกระทบลำอื่นอ๋ออ๋อค่ะค่ะ
แม่นค่ะ มัน มันมีโอกาสสิแกงมันบ่ใส่มีดนี่ล่ะ
ค่ะแมนค่ะแมนค่ะ
ถ้าใส่ตัวนี้มันสิดีนะ
อ่า อ่า ต่อต้นต่อต้น
แม่นค่ะ
อ่าต้นต่อต้น
มันสิคาบไปต้นต่อต้น
โอ้ยหาวิธีไปเนาะ
ตอนแรกอะมันมันก็เกิดขึ้นมาเองเวลาเฮาเฮ็ดนะซื้อมาตัดหวายตัวนี้
อ่า ค่ะค่ะ
ที่แรก บาดนี้มาอ่านว่า เขานี่ตัด ต้นนี้มันก็สิสวยบ่
แมนค่ะเออมันมันหย่อนมันหย่อนง่ายมันหย่อนง่ายค่ะ
มันเกิดขึ้นมาเองเลยค่ะ แม่นค่ะ นั่นแหละค่ะ
นั่งนั่งนั่งเห็นไหม
เอาดึงแม่นบ่ค่ะ
อืม
ลองลองกลับบ้านไปไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเอาต้นนี้ไปหนีบกับเอาเกี่ยว
อ่า
สิให้แม่เพ็ญเลือกนี่แม่เพ็ญสิเลือกตัวหนีบก็หลายกว่าหนีบงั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 บแม่นเฮาสิบ่ทันเก็บกะสร้างขอแต่ว่ามันขาด
ค่ะ
บาดไส้เกี่ยวบ่เบ้ยแอวนี่เก็บแอวไหมค่ะเก็บท้องพร้อมลังเทีย
แพ้แพ้แพ้แอลแพ้แอล
แมนแมนเพราะว่าเกี่ยวนี่มันเบาเนาะ
อ่า
นั่นละตัวนี้มันหนักมันสิกึบเลยนะ
แม่นค่ะอ่า เออ
ก็เลยว่าคันให้เลือกสิเลือกแนวหนีบ แต่ว่าพอเพิ่นอยากใส่ตะเกียว ก็แห้งย่านเพิ่นเจ็บแอวบาดแอวแห้งส่ง
มัน อ่า เขียวเขียวบ่เขียวบ่ก้มเลยเพราะว่าอย่างเขียวก้มเลยโอ้ยมือตามาเขียวเบียกบ่ได้เขียวนั่งเลย เขียวนั่งข้ามอง
<laughs>
สามีมันคือทุ่มเทแต่มันบ่ทุ่มเท ฉันบ่อยากก้มเพราะว่าฉันอยากฉันปวดหลังกันดอก
เออ เห็นบ่พอมันตัดมันก็ขึ้นมาล่ะ
อืมค่ะนั่นแหละ
มันแตกกอดี อันนี้ท้ายเขื่อน
อืม
บาน้ำตา บางคนนี่อ่อนๆช่วงหนึ่งมันขาดเนาะ มาเบิงมันอ่อนก็อยากให้ตัดให้รุ่นนี่
อืม
เขาเจ้าอยากให้ตัดเลย ก็เลยว่าอย่าเอาเถาะเอาไปมันก็มันเกิดบ่เต็มที่นะแม่
แม่นค่ะเบิ่งเบิ่งก็ฮู้
ซื้อก็ซื้อแล้วนะ
เบิ่งก็เบิ่งก็ฮู้ค่ะเบิ่งก็ฮู้
แมน ลูกค้านั่น
มันมันสิมันสิเปื่อยบ่ใหญ่ความหมายของใหญ่คือมันสิบ่
แมนแมนบางที่สองสามมือส่วนสีฮอดลูกค้าเน่าแล้ว
กว่ามันจะขึ้น กว่ามันสิออกกว่ามันสิออกตาคือมันสิเปื่อยแม่นค่ะ
แมน เข้าในถุงอบกะเน่ายังสิแหม่
เออ แม่นค่ะแม่นอีหลีอันนี้
สวัสดีค่ะพี่น้องแม่เพ็ญอัปเดตหญ้าท้ายเขื่อนกับนรกเฮาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ได้รับเกียรติจากสจเขียวเพิ่นมาเยี่ยมสวนเนาะค่ะ มารับพันหญ้าไปหนึ่งพันท่อนนี่แหละค่ะยังได้กะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อค่ะมื้อนี้อยากสัมภาษณ์สจจักหน่อยค่ะประสบการณ์เริ่มต้นเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นกลับมาเลี้ยงงัวเนาะค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
ขนาดเพิ่นเป็นข้าราชการเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆจังไดเพิ่นคือคิดอยากเลี้ยงงัวไหมค่ะแม่เพ็ญอยากให้สจฝากพี่น้องเฮาจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงงัวก็คิดซะว่าหนึ่งเราได้ขี้งัวเป็นปุ๋ยเนาะค่ะตอนนี้ก็ปุ๋ยราคาแพง
จ้ะ
ค่ะอันที่สองก็เฮาเฮาเลี้ยงมันอีกจักหน่อยมันสิเลี้ยงเราดอกค่ะ
จ้ะ
นะคะก็คือเอาคือจั่งอ่าแต่เราเลี้ยงหมาเราก็ยังเลี้ยงดอกค่ะ
มีเงินเก็บ
จ้ะ
อ่าเลี้ยงงัวก็สิเมื่อยขึ้นมาจักหน่อย
จ้ะ
ค่ะก็เป็นคิดซะว่าเป็นเงินเก็บ
จ้ะ
ค่ะนอกจากนั้นแล้วก็ก็มามีความรู้เรื่องเรื่องของการปลูกหญ้าเนาะค่ะเนาะหลายๆพันธุ์ว่าหญ้าพันธุ์ใดให้เอ่อโปรตีนสูงหญ้าพันธุ์ใดให้ปริมาณมากอ่าหญ้าพันธุ์ใดเอ่อขึ้นเร็วขึ้นไวบางทีเราก็ต้องศึกษาไปนำค่ะเกษตรกรจริงๆบ่แม่นเฮ็ดง่ายค่ะเกษตรกรใส่ใจแล้วก็ต้องมีความ
จ้ะ
ความขยัน
รู้อยู่ อ่าต้องขยันแล้วก็มีความรู้พัฒนาความรู้ตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ
จ้ะ
บอกง่ายๆคือคันสิว่าเป็นเกษตรกรง่ายบ่ง่ายค่ะบ่ง่ายอ่าแต่ว่าข้อเสียของเกษตรกรเราคือเราบ่มีเงินทุนหลายเราบ่มีเงินทุนสูง
จ้ะ
บางเที่ยเราก็จะเฮ็ดอิหยังแบบทันใจบ่ได้เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเกษตรกรว่าเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่ะใส่ความ
อาศัยความ
จ้ะ
อดทน
ขยัน
อ่าใส่ความอดทนใส่ความขยันอ่าเวลาจะเป็นตัวบอกเราดอกค่ะนะคะก็เอ่อเรื่องเรื่องหลักๆเลยเราก็คือเราก็ได้ปุ๋ยใส่นาล่ะค่ะเดี๋ยวนี้เราก็เข้าสู่วงจรเอ่อเกษตรกรธรรมชาติเนาะค่ะเนาะอ่าการที่เราบ่มีเงินซื้อปุ๋ย
จ้ะ
<coughs> มันก็เป็นอีกอีกปัจจัยหนึ่งแต่ว่าอันที่สองก็คือการเราใส่ใส่ปุ๋ยเคมีหลายจนเกินไปก็ดินที่มันเคยเป็นธรรมชาติอยู่มันก็สิเริ่มปรับยากแหมค่ะเราก็เคยต้องใส่ผสมกันซะใส่คำว่าผสมกันซะค่ะ
จ้ะ
อ่าปุ๋ยเคมีก็บ่ว่าบ่ดีเด้อค่ะปุ๋ยเคมีก็ดีแต่ว่าเราต้องใส่ผสมกันเนื่องจากว่าอย่างหนึ่งราคาสูงอันที่สองก็คือมันเป็นสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่สังเคราะห์ขึ้นเนาะค่ะเนาะอ่าแต่ว่าเขาก็คงจะนักวิชาการนี่ก็คงนี่จะต้องใส่ปุ๋ยแบบใด
จ้ะ แบบ จ้ะ
ปุ๋ยดินแบบนี้จะต้องเพิ่มยูเรียบ่เพิ่ม อิหยังก็ว่าไปไนโตรเจนอิหยังก็ว่าไปนะคะนี่คือนักวิชาการเขาให้มาแต่ว่าพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมาคือเรื่องของปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสัตว์ปุ๋ยหมักเนาะค่ะเนาะเฮาก็เลยว่าใส่ผสมกันดีบ่นะคะนี่ก็คือนี่คือว่านี่คือกลับมาเลี้ยงงัวเพราะจังซี่ล่ะค่ะ
จ้ะ
<laughs> นะคะมื้อนี้ก็มาขอความรู้แม่เพ็ญนะคะเรื่องของการปลูกหญ้าว่าจะเป็นเนเปียว่าจะเป็นหญ้าหวานโดยเฉพาะเรื่องของเนเปียมีถ่ายเขื่อนเนาะค่ะเนาะก็
จ้า จ้านรกจักรพรรดิจ้ะ
จักรพรรดินะคะนรกจักรพรรดินะคะก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
จ้า
ถามว่าเสียบ่ก็บ่เสียดอกค่ะเพียงแต่ว่าอ่าดีแตกใส่คำว่าดีแตกต่างกันซะเนาะค่ะใส่คำว่าดีแตกต่างกันอ่าตัวนึงมันก็สิตัวนึงมันก็สิแตกกอหลายแต่ว่าหังกว่าลำมันสิแข็งแรงหรือว่ากว่าลำมันสิเป็นท่อนพันธุ์ใดก็ต้องใช้เวลาโดนกว่ากัน
จ้าจ้า จ้า จ้า
อีกตัวนึงอาจจะบ่แตกกอดีแต่ว่าได้ท่อนพันธุ์ไว้จังซี่นะคะก็บอกง่ายคือบ่มีข้อเสียดอกค่ะมีแต่ข้อดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ฝากเกษตรกรในเรื่องของเอ่อในเรื่องของการปลูกหญ้านะคะมีความรู้เบิดละค่ะค่อยๆเบิ่งไปเดี๋ยวทุกมื้อนี้มันมีมีความโชคดีที่เฮามี
จ้า จ้า
YouTube
จ้า
มี Google เนาะค่ะเนาะค่ะนี่คือความทันสมัย
แม่นค่ะแม่น ศึกษาไปนำเนาะค่ะเนาะ
อ่า ขนาดแม่เพชรนี่ยังทันสมัยหูจักไลฟ์สดนะคะว่าธรรมดาเด้อค่ะสจต้องมาอาศัยมาเรียนรู้นำเพิ่นคือกันค่ะ
จ้า จ้าเพราะว่ามันมันประสบการณ์เนาะมันสิช่วยให้เราเฮ็ดนะค่ะ
ค่ะขอบคุณ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะที่มาส่งเสริมกันนะคะพี่น้องเกษตรกรก็ส่งเสริมกันเข้าบ้านไก่เลื่อนเคียงกันทุกมื้อนี้มันสะดวกสบายคือเรื่องของการขนส่งนะคะเนาะเรื่องของเทคโนโลยีนะคะแต่ว่ากับทุกอย่างก็คือต้องใส่ความอดทนและความตั้งใจค่ะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะค่ะ
ไป จ้าจ้า จ้า จ้า จ้าขอบคุณคุณสจเขียวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มาให้ความรู้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดกังวลการเลี้ยงงัวนี่บ่แม่นเรื่องยากดอกพี่น้อง คือเฮาศึกษาไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ค่อยรู้เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะจังใดแม่เพ็ญก็ฝากไว้ในเด้อค่ะมื้อนี้เด้อผู้ใดสนใจก็ยังมีแบ่งปันอยู่ค่ะท้ายเขื่อนนรกเฮาแล้วก็แพงโกลาตอนนี้เนาะค่ะเนาะจังใดก็ฝากขอบคุณคุณสจหลายๆเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ